สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้พามาชม ต้นแคป่าดอกเหลืองครับ หรือว่าทางภาคเหนือเขาเรียกว่า ดอกแคดอย หรือบางท้องที่ก็เรียกว่าแคหัวหมูครับ เนี่ยลักษณะดอกครับ กลีบดอกจะหนา ออกสีเหลืองนวลๆครับ อันนี้กินได้นะครับเอาเกสรเอาไส้ในออกแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ เอาหมูมาสับเป็นมะช่อยัดเข้าไปแล้วก็ พับกลีบปิด แล้วก็เอาไปนึ่ง กินอร่อยครับแต่ผมก็ไม่เคยกินนะครับเคยดูในช่อง YouTube ทางภาคเหนือจะเรียกว่าแคดอย ภาคกลางบางที่ก็เรียกว่า แคป่าดอกเหลือง หรือว่าแคหัวหมู นี่เป็นใบครับ แต่ว่าต้นนี้มันต้นเล็กครับ ธรรมดาก็จะเป็นไม้ขนาดกลาง ไอ้ดอกบนต้นก็มีแต่ว่า มันมองไม่ค่อยเห็น มองไม่เห็นหรอกครับพอแหงนกล้องขึ้นไปแล้วภาพมันจะดำ ครับก็นำมา แบ่งปันนำมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับแคป่าดอกเหลืองหรือว่าแคดอย หรือว่าแคหัวหมู ฝักก็จะมีลักษณะยาวเป็นร่องแล้วก็บิด ครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ